สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ศูนย์แก้ไขติดตามและแก้ปัญหาด้านศุลกากร เพื่อการนำเข้าและการส่งออกของเรานะคะ เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้ท่านได้รับทราบนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณธนากรแสงพิทูรกรรมการสายงานบริการลูกค้าและกิจการสาขานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามีอะไรที่จะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆบ้างไหมคะ ตอนนี้เห็นว่าได้มีเรื่องของตัว Harmonize
ครับ
สองพันยี่สิบสองนะคะที่จะครบห้าปี
อ่าฮะ ครับ
นะคะ อันเนี้ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ครับอันนี้ก่อนอื่นนะครับ เราก็ดูก่อนว่าแกต ฮาโมไนซ์ นะครับ ที่เป็นของ ดับเบิลยู ซี โอ เนี่ยนะครับ ก็มีระเบียบนะครับ การอะไรต่างๆของ ดับเบิลยู ซี โอ เขานะครับ จะมีการอัปเดตทุกๆห้าปี
ค่ะ
นะ เพื่อการที่เปลี่ยนแปลงพิกัดปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งรหัสสถิตินะการเปลี่ยนแปลงพิกัดที่ไหนยกเลิก
ค่ะ
อันไหนสินค้าเก่าไปแล้วไม่มีการค้าขายก็ตัดออกมั่งอะไรบ้างนะนี่คือความเป็นมาของเขาในการที่จะอัปเดตให้มันทันสมัย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะกับตัวสินค้าปัจจุบันมากขึ้นหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆสินค้าใหม่เข้ามาก็เอาพิกัดนั้นเข้ามานะพิกัดเก่าๆอะไรที่ใช้ไม่ได้ก็เป็นพิกัดกระจาดอื่นๆไปประมาณนี้นะครับ
อ่า อืมค่ะ อืม
ก็ต้องมานั่งจัด category กันใหม่
อ่า
นะครับ เมื่อจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ โดยปกติเมื่อเราใช้กันเมื่อครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วปี
นะ
สองพันสิบเจ็ด
พันสิบเจ็ด
นะคะ อ่า
นะครับสิบเจ็ดอันนี้ก็ครบแล้ว
ค่ะห้าปีก็เป็นสองพันยี่สิบสองอ่าค่ะ
นะปีปีหน้า อ่ายี่สิบสองละก็เริ่มใช้นะเริ่มใช้ปุ๊บตอนนี้นะ
ค่ะ เริ่มใช้นี่คือเริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราเลยไหมคะ
หนึ่งมกราเลยนะครับตอนนี้ทางศุลกากรเราก็รออยู่เหมือนกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่จะมีการแก้ไข
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้เราก็มาศึกษาตัวของต่างประเทศที่ได้มานะครับว่าสุจะมีตารางตาราง
ค่ะ
relocation นะครับในการเทียบพิกัดต่างๆพวกนี้ซึ่งไอ้ตาราง relocation เนี่ยประสบการณ์ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
นะจากปี สองพันสิบสอง เป็น สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีปัญหากันมากนะครับว่าใช้แล้วผิดนะใช้แล้วไม่ถูกเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าไปดูตารางเปรียบเทียบซะส่วนใหญ่
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าเช่นว่าพิกัดนี้เคยเข้า แปดสี่หนึ่งห้าจุดเก้าศูนย์
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่า reject เลิกใช้เปลี่ยนไปเป็นพิกัด สี่ห้าหนึ่งเจ็ดจุดเก้าศูนย์นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะไม่ตรงก็ใช้เลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะใช้เลยปุ๊บตรงนี้อันนี้คือปัญหาเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตารางพวกนั้นมันเทียบแค่หยาบๆเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับทีนี้คุณต้องอะไรเงี้ยโฟกัสง่ายๆว่าคุณเมื่อเทียบแล้วให้เป็น guideline นะครับ guideline มาดูว่าเออครับพิกัดนี้ถูกต้องไหมแต่เน้นว่า
อืมค่ะ คือก็ต้องไปดูในเนื้อหาตัวคำอธิบายอีกว่า
อืม ใช่ ถูกต้องเลย
พอย้ายไปแล้วเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะเข้าได้ไหม
ใช่เหมือนกับสินค้าของคุณหรือเปล่า
อ๋อแต่ของเดิม <laughs> ใช่คือของเดิมเนี่ยคือเขาแค่เปรียบเทียบว่าย้ายจากพิกัดแปดสี่แปดสี่สองแปดเป็นสมมติแปดสี่สองแปดเป็นแปดสี่เจ็ดเก้า
อืม อ่า อ่า
เราก็ใช้เลยโดยที่เราไม่ได้ดู
อ่า มันจะรู้เลยว่ามันสินค้าเราย่อยไปที่ไหนไหมอ่าเราแค่ดูที่จิตว่าเราเคยเข้าแล้วน่าจะเป็นเป็นอย่างนี้น่าจะตามไปทั้งแผงไม่ใช่อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ โอเค อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือบางครั้งจุดก็แตกต่างกันนะพิกัดย่อยอ่ะ
และอันนี้อันนี้พอจะมีมีแนวทางเขาจะเขาจะเพิ่มจะลดยังไงหรือยัง
ก็แนวทางเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นเนี่ยก็
ค่ะ
ปีนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยการโยกย้ายพิกัดมีน้อยนะครับไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเท่าที่ดูนะแต่ก็ยังไม่เห็นโดยของทางกรมศุลกากรก็รอ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ยังไม่ออก ไม่เผยแพร่
ก็ ก็ยังก็มีมีการเผยแพร่แต่เผยแพร่หยาบๆอะนะยังไม่เห็น detail รายละเอียดหรือตาราง
ค่ะค่ะ ค่ะ
negotiation ที่ชัดเจนที่กรมศุลกากรออกมาชัดเจนก็ยังไม่มีแต่คาดว่าเดือนธันวานะครับทางกรมศุลกากรคงต้องมีการเรียก อบรมหรือชี้แจงนะครับในทางผู้ประกอบการต่างๆก็ต้องเตรียมตัวนะครับเข้าดูในเว็บไซต์กรมศุลบ่อยๆนะครับว่าเขาจะมีวันไหนอาจจะลงสมัครเรียนแบบออนไลน์เรียนอะไรต่างๆก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อ๋อแสดงตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่ก็คือเตรียมตัวได้เลย
นะครับแต่นี้ ก็ต้องระวังไว้ อ่าวันที่หนึ่งก็เริ่มใช้แล้ว
ที่หนึ่งเริ่มใช้แสดงว่าวัน
อืม
เอ่อ ในช่วงเดือนธันวานะคะ มันก็ยังเป็นพิกัดเดิม
พิกัดเดิมอยู่
อ๋อ ก็ต้อง แต่ก็ต้องผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมตัวแต่ก็ยังไม่มี
อ่า ครับ
guideline อะไรมาให้
ก็มีนิดหน่อยในในเว็บไซต์กรมศุลกากรนะซึ่งซึ่งซึ่งดูอะไรไม่แค่แกบอกว่าเปลี่ยนแปลงพิกัดอย่างไรบ้างแค่นั้นคร่าวๆไม่ได้ลง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
detail ของตาราง relocation อย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับแต่ทางของผมเนี่ยผมมีอยู่แล้วได้มาแต่ว่าเป็น
ค่ะ
ของต่างประเทศเขาซึ่งมันก็อาจจะไม่ชัดเจนอะไรมากนักใช่ไหมมันก็มีตารางเปรียบเทียบ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องยึดยึดบ้านเราเป็นหลัก
ก็ก็จะเหมือนกันนะครับ ดับเบิลยู ซี โอ จะใช้เหมือนกันนะตารางเปรียบเทียบเหมือนกันแต่เราต้องแต่ไม่บอก
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
detail ไง
อา
ว่าพิกัดนี้เป็นอะไรอะไรต่างๆซึ่งกรมศุลกากรเนี่ยเคยเทียบมาแล้วเคยบอก
ค่ะ
detail ไว้เมื่อของของห้าปีที่แล้วนะ
ของค่ะค่ะ
และห้าปีก่อนหน้านั้นจะมีสองพันอะไรสองพันสองสิบสองนะย้ายมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จะมี
ค่ะ สิบสอง ค่ะ ค่ะสิบสอง มา สิบเจ็ดมาไปเป็น
อ่า
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสี่อ่าแต่ก่อนก่อนสิบสองอีกย่นไปอีกนะมีสองพันเจ็ดอีกนะ
อ๋อ ใช่
นะสองพันเจ็ดนั่นอีกอ่าแต่สองพันเจ็ดมาสองพันสิบสองเนี่ยไอ้นี่เยอะหน่อย
นั่นอีก ค่ะ
อ่าสองพันสิบสองมาสองพันสิบเจ็ดนี่ไม่เท่าไหร่อ่าต่อไปนี่มาอันที่ช่วงที่สามละเท่าที่เตรียมมาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกนี้ประสบการณ์ให้เห็นภาพ
อืม อา ค่ะ อืม
ง่ายๆเพราะบางท่านใช้แล้ว ถูกจับ <laughs> พิกัดสำแดงไม่ถูกต้อง
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยบอกไว้ก่อนเตรียมตัวนะครับแต่นี่ว่าไอ้ตัวพวกนี้นะครับก็ในระบบของกรมศุลกากรเองนะครับก็จะมีการอะไรตรวจสอบให้เราด้วยถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องถ้าจุดไม่ถูกต้องก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
alert ถ้าบังเอิญยังบังเอิญมันไม่เปลี่ยนอะ
มันไม่เปลี่ยนแล้วมันมันไม่
แต่อ่าไม่เปลี่ยน
มันไม่มีอะไรที่ฟ้อง
อะไรก็ว่า หาบนไหนมันชัดเจนตรงกันพอดีตรงในระบบคอมพิวเตอร์ไม่รู้ว่ามันก็รับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ชื่อสินค้าคุณไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนี่ต้องระวัง
อา
นะครับต้องตรวจสอบอย่างนั้นเลยนะครับอย่าไปดูเพียงแค่
อ๋อ เหมือนกันพิกัดแค่เปลี่ยนแล้วเขาไม่ดูชื่อสินค้า
พิกัดฮาโมไนซ์หกหลักอ่าหกหลักแล้วใช้ได้เลยอืม
ไม่ดูรายละเอียดใช่อาแล้วทีนี้รบกวนถามอีก
ใช่ครับอันนี้ข้อระวัง
อีกกรณีหนึ่ง
ครับ
อย่างตัว Harmonize สองพัน อ่า เปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบสอง
ครับ
แล้วทีนี้เวลาเรานำเข้า
อืม
นะคะ ในสิทธิ์กรณีการใช้สิทธิ์ฟอร์ม
อืม
พิกัดมันจะถูกเปลี่ยนด้วยไหมคะ?
ในฟอร์มนี้คุณต้องอันนี้สำคัญนะฮะฟอร์มเนี่ยในระเบียบคือใช้สองพันสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
นะคุณจำได้ไหมเจ้าฟอร์มของเจทัปป้า
มันเพิ่งจะปรับ
ยังใช้สองพันสองพันสอง
พันสิบสอง
อยู่เลยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วนั้นคุณต้องใช้พิกัดตอนนั้นเหมือนเดิมตามประกาศอยู่
อืม
นะประกาศกรมศุลกากรบอกว่าคุณยังใช้ปีสองพันสิบสองหมายความพิกัดในฟอร์มคุณต้องเป็นสองพันสิบสอง
ใช่
เข้าใจไหมแต่ละ
แล้วถ้าตัวอื่นล่ะคะ?
ตัวสำแดงในใบขนก็ สิบสอง หมดเลยนะมีเจตป้ายังสองพันสองหรือปรับปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราปรับเปลี่ยนเป็นสองพันสิบสองเราก็ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบสอง
ค่ะ
ในฟอร์มสำแดงในฟอร์ม
ค่ะค่ะ
แต่ในใบขนสินค้าเราก็ใช้ปี สองพันยี่สิบสองอ่าซึ่งอาจจะไม่ตรงกันนะถ้าใช้สิทธิ์เจตป้า
และอย่างเงี้ยพอน่าเสร็จแล้วมันจะมีผลกับการนำเข้าไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมเจ้าหน้าที่จะไม่ดูใช่ไหมคะว่าในฟอร์มคุณพิกัดหนึ่ง
ไม่มีไม่มี ดูอยู่แล้วดูอยู่แล้วแต่เขาเข้าใจพอรู้อยู่แล้วว่าไอ้ฟอร์มตัวนั้นของนายประกาศของศุลกากรตามไอ้ที่เสนอ
แล้วพอ อ๋อ โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพวกของรัฐมนตรีเซ็นรับรองต่างๆตามประกาศเนี่ยเพราะประกาศตามความตกลงประกาศณปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบสองไง
อืม
ใช้ ฮาโมไนซ์ สองพันสิบสอง เป็นตัวคำตกตกลงกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วอย่างตัวที่เป็นพวกฟอร์ม D ฟอร์ม E มันเพิ่งปรับเปลี่ยนพิกัดมา
อืมปรับเปลี่ยนมา
จะเปลี่ยนอีกไหมคะ
ก็ก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนแต่ว่าความตกลงมันยังเป็น สองพันสิบสอง อยู่ไง
อ๋อ ค่ะ
นะสองพันสิบสอง อยู่ก็ก็ต้องเช่นเดิมนะในฟอร์มก็เป็น
ค่ะ อ๋อ
สองพันสิบสองจนกรมศุลกากรมีในปีใหม่อาจจะประกาศใหม่ก็ได้นะครับว่าเป็น
ค่ะ อืม
สองพันสิบเจ็ดอ่าเงี้ยอ่าสองพันสิบเจ็ดก็ยังไม่อัปเดตเป็น
อ่า
สองพันยี่สิบสอง อยู่ดีถูกไหม
ใช่
<laughs> อ่ามันก็อ่ามันก็คอยดูต่อใช่ครับ
<laughs> ก็ต้องคอยดูคอยดูกันอีกทีนะคะว่าว่าจะมีแนวทางไปทางไหน
อ่า ครับผม
นะคะ
อืม
อ่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลเกร็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ฮาโมไนซ์ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับในปีหน้านะคะหากมี ถ้าลูกค้าท่านใดหรือผู้สนใจท่านใดนะคะสามารถที่จะฝากข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะไว้ที่ศูนย์เรา คิว แอนด์ เอ นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณธนากรเป็นอย่างมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้าน logistics ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติก ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับ logistics กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับ logistics ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ